ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะ และชื่อเสียง ร้ายกาจ เผ็ดร้อน หยาบคาย เป็นสิ่งที่ทำอันตรายแก่การบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ ซึ่งไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สายฟ้าที่ฟาดถูกใครเข้า ก็เหมือนลาภสักการะและชื่อเสียง ตกมาถึงเสขบุคคล ผู้ยังไม่บรรลุธรรม คำว่าสายฟ้านี้ เป็นชื่อของลาภสักการะและชื่อเสียง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและชื่อเสียง ร้ายกาจอย่างนี้แล เธอทั้งหลาย พึงศึกษาอย่างนี้แล สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและชื่อเสียง ร้ายกาจ เผ็ดร้อน หยาบคาย เป็นสิ่งที่ทำอันตรายแก่การบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ ซึ่งไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลูกศรที่อาบยาพิษ แทงใครเข้า ก็เหมือนลาภสักการะและชื่อเสียง ตามตกถึงเสขบุคคล ผู้ยังไม่บรรลุธรรม คำว่าลูกศร นี้เป็นชื่อของลาภสักการะและชื่อเสียง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและชื่อเสียง ร้ายกาจอย่างนี้แล เธอทั้งหลาย พึงศึกษาอย่างนี้แล สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและชื่อเสียง ร้ายกาจเผ็ดร้อนหยาบคาย เป็นสิ่งที่ทำอันตรายแก่การบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ ซึ่งไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเห็นสุนัขจิ้งจอกแก่ ซึ่งเดือดร้อนอยู่ในเวลากลางคืน ตลอดถึงเช้าตรู่ไหม เห็นพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุนัขจิ้งจอกแก่ตัวนั้น เป็นโรคขี้เรือน อยู่บนบกก็ไม่สบาย อยู่โคนไม้ก็ไม่สบาย อยู่ในที่แจ้งก็ไม่สบาย เดิน ยืน นั่ง นอนในที่ใดๆก็ไม่สบาย ได้รับทุกข์เดือดร้อนในที่นั้นๆ ฉันใด ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถูกลาภสักการะและชื่อเสียง ครอบงำย่ำยีจิตแล้ว อยู่ในที่เรือนว่างก็ไม่สบาย อยู่ที่โคนไม้ก็ไม่สบาย อยู่ในที่แจ้งก็ไม่สบาย เดิน ยืน นั่ง นอน ในที่ใดๆ ก็ไม่สบาย ได้รับทุกข์เดือดร้อนในที่นั้นๆ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและชื่อเสียงร้ายกาจอย่างนี้แล เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระนครเตาถี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะ และชื่อเสียง ร้ายกาจเผ็ดร้อนหยาบคาย เป็นสิ่งที่ทำอันตรายแก่การบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ ซึ่งไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลมชื่อว่าเวรัมพา พัดอยู่ในอากาศเบื้องบน นกตัวใดบินอยู่ในอากาศนั้น ลมเวรัมพาก็พัดกระหน่ำมัน เมื่อมันถูกลมเวรัมพาพัดกระหน่ำ เท้าไปข้างหนึ่ง ปีกไปข้างหนึ่ง ศีรษะไปข้างหนึ่ง ตัวไปทางหนึ่ง ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถูกลาภสักการะและชื่อเสียง ครอบงำย่ำยีจิตแล้ว ในเวลาเช้า ครองอันตรวาสกแล้ว ถือบาตรจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังหมู่บ้านหรือนิคม ไม่รักษากาย วาจา ใจ ไม่ดำรงสติ ไม่สำรวมอินทรีย์ เธอเห็นมาตุคามที่นุ่งห่มผ้าลับๆล่อๆในหมู่บ้านหรือนิคมนั้น ครั้นเห็นแล้ว ราคะก็ครอบงำจิต เธอมีจิตถูกราคะครอบงำแล้ว ก็ลาสิกขา สึกออกไปเป็นคฤหัสถ์ ภิกษุพวกหนึ่ง จึงเอาจีวรของเธอไป พวกหนึ่งเอาบาตรไป พวกหนึ่งเอาผ้านิสีธนะ ผ้าปูนั่งไป พวกหนึ่งเอากล่องเข็มไป เหมือนนกที่ถูกลมเวรัมพาพัดกระหน่ำ ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและชื่อเสียง ร้ายกาจอย่างนี้แล เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและชื่อเสียง ร้ายกาจเผ็ดร้อน หยาบคาย เป็นสิ่งที่ทำอันตรายแก่การบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ ซึ่งไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเห็นคนบางคนในโลกนี้ ถูกลาภสักการะครอบงำย่ำยีจิตแล้ว หลังจากตายไป ต้องเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก อันหนึ่ง เราเห็นคนบางคนในโลกนี้ ถูกความเสื่อมสักการะครอบงำย่ำยีจิตแล้ว หลังจากตายไปต้องเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก และเราเห็นคนบางคนในโลกนี้ ถูกลาภสักการะ และความเสื่อมสักการะทั้งสองอย่าง ครอบงำย่ำยีจิตแล้ว หลังจากตายไปต้องเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและชื่อเสียงร้ายกาจอย่างนี้แล เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สุคตศาสดา ครั้นได้ตรัสคำไวยากรณภาตินี้จบแล้ว ได้ตรัสพระคาถาประพันธ์อื่นต่อไปอีกว่า สมาธิของผู้ที่ได้รับสักการะ อยู่ด้วยผลสมาธิหาประมาณไม่ได้ ย่อมไม่หวั่นไหวด้วยสักการะ และความเสื่อมสักการะทั้งสองอย่าง ผู้นั้นเพ่งอยู่ ทำความเพียรเป็นไปติดต่อ เห็นแจ้งด้วยทิฏฐิอย่างละเอียด ยินดีในพระนิพพานเป็นที่สิ้นอุปทาน บัณฑิตทั้งหลายเรียกว่าสัตบุรุษ ดังนี้